สวัสดีสวีดาพี่น้องป้องปายเอ็ดสายสวบชาแนลวันนี้พาพี่น้องมาเบิง เพิ่นสิพากันลงเอาปลาเพิ่นวะ สมาชิกแลนไปซื้อ ด่างอยู่ เอ้ยตะข่าย บรรยากาศ อยู่อัน ชายทุ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับน้ำลงหลายขนาดเลย แต่ว่าปลาหลายอยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกัน สีภู ไปแล้วลูกน้องลงไปแล้ว <laughs> โอ้ คือสูงแถบบัดนี้ ดัมมี่ หน้าฮ้อนพี่น้องฮ้อนขนาด <coughs> ได้ยินแต่ว่าดูไบ น้ำท่วม กาฬสินธุ์บัดขึ้นแรงแถบบัดที่นี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย <coughs> ตรงไฮตรงหน้า ตอนนี้ประมาณ 44 องศา 45 องศาพี่น้อง ประมาณนั้น ฮ้อนขนาดเลย ย่างไปทางใดก็มีแต่ไอแดด น้ำก็ลงหลายมึงในบ่อปลา ฮัลโหล ปีนเผาลงไปนี่ก็ได้การเลยแหละนี่
แค่ดูสักนิดดิ ดูน้ำ
เฮ็ดหยังกันนอกมาทีนี้ อ๋อตกปลาซะก่อน
ว้ายรอเลยเนาะ รอไม่ไหวแล้วกับดัง กลางออกมีแต่เสือกเว้ยมีข่าวเรื่องเดี๋ยวบางดังก็ฆ่า
เอาอย่างไรเนี่ย
อาหารหัวอาหาร
แต่ว่ามีหวกอยู่ได้ละอยู่เฮือนกันนะ
บ่คือกบให้โตกันนะ ทั้งน้ำเรื่องตายแบบนี้ลูกกบ กบมันบ่มักน้ำเล็กเด้ เห็นบ่อยู่กับไห้นามันสิไปอยู่อันบอกน้ำแห้ง
ถ้าเบิ่งพี่น้องมาที่นี่อ้าว
โอ้ยมาดูผู้มาจับไม้
มาจับไม้เร็วๆ
เดี๋ยวลูก เหยียบมานี่ ก็ ลงไปกับเพื่อนมันเลย
ตอนนี้ซิดอาหารลงไปแล้ว
เดี๋ยวมันกำลังมาหย่อนลงไปกับเพื่อนมันเลย
ใช่ละเบ็ด
เดี๋ยวมันจะมาไหม มันจะมา เรื่อย ดูแล้วว่าหัวอาหารเราอยู่ไหน โอ้โห นี่หัวอาหารเราอยู่นี่ เราต้องไปอยู่กับเพื่อนมันเห็นไหม เดี๋ยวมันจะหลงทาง
กูไม่เห็น
โอ้ย มองไม่เห็นเนี่ย จับไว้
มันหลุดแล้วบ่
จับไว้ ลมพัดมาอยู่ตรงนี้ นี่หัวอาหารเลย ปลามัน ทีแรกมันก็จะเริ่มมา
ถ้ามันลากไปก็ซิดปั๊บขึ้นเลยแหละ
ถ้ามันหนักมันจะรู้หรอก มันจะ
หาโฟม โฟมนะ
โฟมมันจะดึงเลย
โฟมมันบ่มีโฟม
มันจะเริ่มมาเรื่อยๆ เริ่มมา
ปลาหลายพี่น้องเอ้ย
จะเริ่มมา ไหนไอ้เบ็ดเรา หัวอาหารเราไปอยู่กับเพื่อนมันไหม แป๊บเดียวเห็นไหม อาหารหมดแล้ว
โอ้
เมื่อก่อนใช้ว่าไอ้เล็กๆ เนี่ย หัวอาหารรุ่นเล็กเนี่ย กินอิ่มแล้วก็เลิก ไหนหัวอาหารเรายังไหม
โอ้ย เบิดแล้วเด้นั่นน่ะ
ครับ
ตัวเล็กมันตอด
มันเบิดล่ะ
มันโดนน้ำมันจะละลาย
มันถืกน้ำสิละลาย
เออ เอาขึ้นมาเลยลูก นี่แหละ บอกว่าจะเอาดางลงไปแล้วเราเอาทิ้ง แบบนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มมา เริ่มมาเรื่อยๆ
พุ่นพุ่น ปลาหลายขนาดเลย
มันจะเริ่มมาเรื่อย
โอ้ แมงวีหลายอีหลี
อันนี้รุ่นเล็กอยู่ ปลาเนี่ยมันใหญ่ มันจะไม่โชว์ตัวมัน เออ กลางมองปั๊บ จากนี่ไปนี่ อ๋อ นอนเล่นเลย ไม่พอได้กินบ่
ขี้กระเดียนก็สิหาบ่มีแล้วเนาะ
เอาอะไรมีอยู่ไอ้ แต่ว่ามันกินได้ไอ้ด้วง ไอ้ด้วง
ขนมปังยังอยู่บ่
ด้วงแมงคามนะ
ซีผู้
ด้วงแมงคาม
ขนมปังยังอยู่บ่อยู่เฮือน
ไอ้แช่ ไอ้ตัวอ่อนมันปักได้ไหม
ขนมปัง
ว่าลองดูไอ้ที่มันเปื่อย ลองดูก่อน ทุกอย่างต้องลอง ไม่ลองก็ไม่รู้
มันตกน้ำลงไป เหงื่อมันละลาย
มันแข็ง โดนน้ำ ว่ามันจะให้ได้กินจะขาดเถอะวะ
ปลามันขนมปัง
ขนมปัง
ปลาที่เขาเลี้ยงไอ้อยู่ในวัดนะไง
บีบีใส่จักหน่อย
โอ้โห สุดยอดเลย ที่เขาทิ้งขนมปังขนมจีนลงไงเห็นไหม มันไม่กลัวคนด้วยนะ เขาจะทิ้งไว้อยู่ตรงริมแม่น้ำมันจะขึ้นมากินเหมือนกับ มันปักไม่ได้หรอก ปักไม่ได้ เพราะว่าข้างในมันแข็ง ข้างนอกมันจะละลาย ปักไปจริงๆ มันจะหัก เอาด้วงเอาลูกอยู่ขี้วัว มันจะเป็นไปด้วงแมงคามตัวขาว ปกติรอ
เอาหวกบ่
จะพูดไปขนมปังก็ได้ ได้บ่ครับ
เออ ไป
แม่ซื้อมาเป็น
เออ เอาขนมปัง ไป
ทดสอบมันก็ได้ ได้ยินไหม เอาลูกกบสักสองตัวมาลองดู
ตักเอาฮวกมาเด้อ ใส่กระป๋องหน่อย
ๆ สองตัว ถ้ามันโดนก็ไปเอาใหม่ก็ได้
<laughs>
ไม่รอแล้วไอ้ดาว
ใส่อันนี้มาก็ได้ ใส่อัน
ลองดูก่อน
ใส่ถุงกันเด้อ ฮวก เอา ก็เห็นบ่แนวตักอันตะกร้าสีเขียวๆ น่ะ
ลองดูก่อน ถ้ามันได้กลับเอาใหม่ก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าคันปลาค่อปลาดุกนี่มักขนาดเลยฮวก
มันเอาบ่ได้ดอก บ่ได้ ขนาดดูดแฮงแล้ว ขี้ตมเพียงเดียวนะ
อู้ ฮ้อนแท้มึง
อยู่นี่ยังได้ยิน ได้ ลงไปริมสระก็ได้ ไปไหนก็ไปเถอะ แต่ว่าลุงมานอนอยู่ปีพี่จังหวะ
โอ้ เดี๋ยวถอดเสื้อก่อน โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
มื้อนั้นนั่งไอ้เอาด้วงตึกมันจะหาตัวนั่งแบบนั้น แบบนี้น่ะ มันไหมเนาะ ไปให้ตะบอกเมื่อกี้ เห็นเราอยู่อันนั่นได้ฉัน ไปอาบน้ำมา ตายแดดอีกเลยเจ้า นี่ก็สิแบบเดี๋ยวปลาเข็งก็โอ้ สีดีเลยปลาเข็ง ปลาหมอว่าพันธุ์มันอยู่นี่ เขามาธรรมชาติ ปลาซิวนี่ก็ว่าไอ้บ้าน กุ้งนี่ว่ามันตามแดงเนาะ ใครบ่ถือถือมันเลย บ่เขา หอยนี่ก็โอ้
มีแต่ปลาซิว โอ้ เอาแนวดักปลาซิวมา ดักเอานั่นนะ มีอยู่ คันมี เป็นตาหลายอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย ยังเกิดแห้งเป็นป่าเลย นี่เป็นป่า
โอ้ แมงวีหลายขนาด
1,200 แต่ว่าปลานิ่นมันสิอยู่ข้างล่าง
มันสิเป็นแนวดักปลาดอก เขาขายอยู่อัน
หกร้านประตู
หกประตูเพิ่น
อยู่นั่นน่ะก็จนดอกขึ้น โอ้ย เบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว เปื่อย หาหัวก่อน
มันโดนน้ำเนี่ยมันละลาย มันเปื่อย ซุ่มเขาวะ
อ่า
ว้าย